สวัสดีค่ะพี่น้องอากาศเย็นเย็น เบิ้งแต่ใส่เสือหลวดฉันออกไปเบิ้งผักข้างนอกมาเย็น มากินมาม่าผักกันจ้ะ มีไข่สองฟองแล้วก็ผักที่เราปลูกเองจ้ะพี่น้องนี่เห็นไหม ฉันลวกผัก อันนี้ก็จะเป็น มาม่าเกาหลีเนาะมาม่าดำๆ พี่น้อง โซเล่กัน ทีนี้จะกินลวกผักพี่น้องหาแนวแกมลวกผักปลูกผักเองก็ต้องกินเองจ้ะทุกคน แล้วก็ ไข่ดาวสองฟองเยิ้มๆพี่น้อง เอามากดใส่แบบนี้ นี่แล้วก็ คลุกเคล้าใส่ผักนิดนึง คือดำแท้ จะได้นัวๆทุกคน ให้ข้าวมัน ให้ไอ้ผัก คลุกเส้นนิดนึง มา หนูเอาเสียงลงนิดนึงอะลูกแป๊บเดียว ไม่ได้ใส่ไมค์ด้วย อืม แซ่บ ใส่ผักเยอะๆ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ประสบการณ์ใหม่ของทางร้าน Freddy Fazbear Pizza ที่ตอนนี้ทางร้านของเราอัปเกรดตัวใหม่ล่าสุดของเรานั่นเองนั่นก็คือโซน arcade ที่ทำให้การเล่นเกมนั้นสนุกสนานและเพลิดเพลินมากกว่าเดิมแบบมีรสชาติและพิเศษสุดครับกับหุ่นแกะมอนชิก้าหุ่นอนิเมโทนิกตัวใหม่ของทางร้านที่สร้างความสนุกให้กับเด็กๆได้สนุกและเพื่อนกันได้อย่างไกลบ้านข้อควรระวังสำหรับพนักงานรักษาความปลอดภัยหลังร้านปิดห้ามยุ่งกับประตูห้อง arcade ในเวลาหลังเลิกงานเด็ดขาดและนำซอสสูตรพิเศษมอนตี้มิสซูริมิกซ์ไปสู่ร้านที่ ห้า อันเพื่อป้องกันการทำลายคุณค่าของแกะมอนชิก้า
ไปไหน กัดลิ้นตัวเอง <laughs> อืมกินระวังด้วย อืม